หมอซุนลงมือผ่าตัดแม่เลี้ยงพระเอก แต่ไปต่อไม่ได้ ทันใดนั้นพระเอกก็เข้ามา หมอซุนรายงานว่าขณะผ่าตัดมีเส้นเลือดอยู่ติดกับเนื้องอก ไม่สามารถเอาเนื้องอกออก พร้อมกับรักษาเส้นเลือดไว้ได้ พระเอกรับช่วงต่อ ในที่สุดการผ่าตัดก็เป็นไปด้วยดี พ่อพระเอกรออยู่หน้าห้อง เห็นลูกชายยอมช่วยแม่เลี้ยง ก็ขอบคุณลูกด้วยความตื้นตัน นางเอกแปลกใจที่เขายอมผ่าตัด พระเอกได้ดูซีดีสุนทรพจน์ของแม่จึงเปลี่ยนใจ จากนั้นก็อาสาขับรถให้ มาถึงโรงพยาบาลเป่ยหย่า นางเอกยังนอนไม่ตื่น เลยแอบถ่ายรูปเธอไว้ พอเธอตื่นขึ้นมาก็แซวว่านอนกรนเสียงดัง นางเอกสงสัย หากตอนนั้นพ่อพระเอกตัดสินใจคืนดีกับแม่ พวกเขาจะมีความสุขไหม พระเอกว่าพ่อกับแม่รักกันง่าย แต่ให้อยู่ด้วยกันคงจะยาก การตัดสินใจของพ่อในวันนั้นเป็นทางเลือกที่เข้าใจได้ นางเอกเริ่มเข้าใจทำไมเขาถึงไม่แต่งงานใหม่กับเธอ ฐานย่ามาดูเมียน้อยสามี ในใจก็ขอบคุณที่ทำให้ตัวเองได้มีชีวิตใหม่ ระหว่างนั้นเมียน้อยกระพริบตา ฐานย่าให้พยาบาลโทรเรียกพระเอกมาดูอาการ เมื่อเห็นว่าดีขึ้นก็ให้ตามญาติ สามีฐานย่ามาจ่ายค่ารักษา และจะขอกลับมาคืนดีกับเธอ ในเวลานี้ฐานย่าไม่มีเยื่อใยกับเขาอีกต่อไป ในเมื่อหย่ากันแล้วก็ไม่มีอะไรต้องเกี่ยวข้องกันอีก พ่อพระเอกทำอาหารเตรียมไว้ให้ลูกชาย ก่อนจะกลับได้บอกว่าวันที่จากครอบครัวไป รู้ว่าพระเอกวิ่งตามและร้องไห้อยู่ด้านหลัง ที่ไม่หันกลับไปไม่ใช่ว่าใจดำ แต่เป็นเพราะละอายจนไม่กล้าสู้หน้าครอบครัว สามีฐานย่ามาขอโอกาสอีกครั้ง ทำทีควักมีดจะฆ่าตัวตาย ฐานย่ายุส่งจะเอามีดในครัวมาให้ หลวนล่างดึงมือฐานย่าให้มาอยู่ด้านหลัง สามีไม่พอใจจะชักมีดแทงใส่ ฐานย่าห้ามไว้ เรื่องของเธอกับเขาจบไปแล้ว แต่เขายังเป็นพ่อที่ดีในสายตาของลูก พระเอกสอนนางเอกเรื่องการผ่าตัด ผู้ป่วยไซนัสในท่านั่ง และเขียนรอยผ่าที่ต้นคอของเธอ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น นางเอกจักกะจี้จึงหัวเราะคิกคัก เพื่อนร่วมงานเห็นแล้วจักกะจี้ตาม นางเอกพยายามถ่ายรูปต้นคอตัวเองแต่ไม่ถนัด จึงให้อี้หยวนช่วยถ่ายให้ อี้หยวนเห็นสองคนทำตัวเหมือนคนรักกัน นางเอกบอกถึงตอนนี้เขามาขอให้แต่งงาน เธอก็ไม่แต่งด้วยแล้ว ฐานย่าย้ายห้องเช่าเพื่อหนีสามี แต่ห้องที่เลือกทั้งแคบและไกล ระหว่างเก็บของพบรูปถ่ายในวัยเด็ก หลวนล่างบอกครั้งแรกที่เขารู้จักเธอ ก็อายุเท่ากับในรูปถ่าย ฐานย่าจำได้ ตอนนั้นเขาตัวเตี้ยกว่าเธอ แถมยังร้องไห้ขี้มูกโป่งอยู่เลย ที่โรงพยาบาลมีนักโทษป่วยเป็นเนื้องอกในสมอง มารอทำการผ่าตัด พระเอกจะประชุมแผนการรักษา พร้อมๆกับการควบคุมตัวนักโทษ เพื่อความปลอดภัยของคนในโรงพยาบาล หลังเลิกประชุม พระเอกบอกนางเอกว่า สัปดาห์นี้นิ่งเสี่ยงชวนไปเที่ยว เพราะจะกลับกวางโจวแล้ว นางเอกตกลงไปด้วย หมอเฉียนชวนโจอีเข้าร่วมกลุ่มวิทยานิพนธ์ อีกนายหนึ่งก็อยากได้เขาสนับสนุนเป็นหัวหน้าแผนก สัญญาว่าหากติดตามจะให้โอกาสทำผลงาน อี้หวนเห็นสองคนจับมือกันจึงเข้าไปถาม แต่โจอีบอกหมอเฉียนแค่มาขอบคุณที่ช่วยผ่าตัดเมื่อวาน รุ่งเช้านางเอกมารับนิ่งเสียงไปเที่ยว จู่ๆทนายเซียขับรถมาหน้าคอนโด นางเอกงงมาได้ไง ที่แท้นิ่งเสียงเป็นคนนัดมา ทีแรกพระเอกจะไม่ไปด้วย แต่พอเห็นแบบนี้ก็รีบเข้าไปนั่งในรถทันที ไปถึงร้านอาหาร พนักงานคิดว่าทนายเซียมากับเมียและลูก พระเอกตะโกนเสียงดังว่ามาสิ นางเอกสั่งมันฝรั่งราดน้ำส้มสายชูมาสองที่เผื่อพระเอกด้วย ซึ่งตามภาษาจีนกินน้ำส้มสายชูมีความหมายว่าหึง ทนายเซียพานิ่งเสียงไปเล่นระหว่างรออาหาร นางเอกเรียกพระเอกมาช่วยถ่ายรูป พระเอกกวนจัด ซูมเฉพาะนางเอกกับนิ่งเสียง หลวนล่างพาฐานย่ามาดูห้องใหม่ที่ใหญ่และดีกว่าเดิม ฐานย่ากลัวว่าจะแพงจนจ่ายไม่ไหว แต่พอได้ยินราคาก็ตกใจ เจ้าของห้องคิดราคาผิดหรือเปล่า หลวนล่างบอกเป็นห้องที่เพื่อนซื้อทิ้งไว้ก่อนไปเมืองนอกจึงปล่อยเช่าในราคาถูก นางเอกจะแวะไปที่โรงพยาบาลเพื่อเอาของก่อนกลับ ทนายเซียเลยไปส่งพระเอกกับนิ่งเสียงที่บ้านก่อน เด็กน้อยถามพ่อว่าจะจีบแม่กลับคืนมาไหม พระเอกรับคำอย่างคึกคัก อี้หยวนกับโจอีมาให้น้ำเกลือนักโทษ โจอีมีท่าทีตื่นเต้นตลอดเวลา อี้หยวนบอกไม่ต้องกลัว เธอจะปกป้องเขาเอง เมื่อถึงเวลาครบกำหนดเอาน้ำเกลือออก โจอีลืมโทรศัพท์จึงขอลงไปเอา ให้อี้หยวนอยู่รอก่อน แต่เธอกลับไปที่ห้องนักโทษ เพื่อถอดน้ำเกลือเองโดยไม่รอเขา เมื่อแกะสายน้ำเกลือเห็นว่าเข็มหายไป นักโทษลุกขึ้นมาจับอี้หยวนเป็นตัวประกัน โจอีขึ้นลิฟต์มาพร้อมกับนางเอกและทนายเซีย ทั้งสามได้ยินเสียงอี้หยวนร้อง จึงรีบวิ่งเข้าไปในห้อง นางเอกเรียกกล่อมนักโทษให้วางกรรไกรลง หากตื่นเต้นมากเกินไป เนื้องอกในสมองจะยิ่งขยายตัวมากขึ้น ทันใดนั้นมีกำลังเสริมของตำรวจเข้ามา โจอีอาศัยจังหวะนักโทษเบี่ยงเบนความสนใจ เข้าไปล่าอี้หยวนออกมา แต่นักโทษจับนางเอกเป็นตัวประกันแทน ทนายเซียเข้าไปช่วยจนโดนกรรไกรแทงบาดเจ็บ ในที่สุดก็หยุดนักโทษได้ อี้หยวนช่วยโจอีทำแผล พร้อมบ่นว่าโจอีอ่อนหัด อวดเก่งว่าเธอเองสามารถรับมือกับเหตุการณ์นั้นได้ สุดท้ายก็ชมเขาว่าคราวนี้แมนมาก นางเอกมาดูแลทนายเซียที่ออดอ้อนทำเหมือนตัวเองกำลังใกล้ตาย ไม่นานพระเอกตามมา เห็นนางเอกเอาใจใส่ดูแลก็อดหึงไม่ได้ จากนั้นครอบครัวทนายเซียกับพ่อนางเอกมาเยี่ยม หลวนล่างถือช่อดอกไม้วางให้ทนายเซียบนตัว เหมือนกับไว้อาลัยบนหลุมศพ ทนายเซียรีบร้องว่าตัวเองยังไม่ตาย นางเอกพยุงเดินเปลี่ยนอิริยาบถ กระตุ้นต่อมหึงให้พระเอกยิ่งนัก จึงแกล้งบอกนางเอกว่าฐานย่าเรียกหา และรับอาสาดูแลแทน ทนายเซียแกล้งพระเอก ใช้ให้ห่มผ้าป้อนน้ำป้อนผลไม้ แต่พระเอกก็เอาคืนด้วยการทำแบบส่งเดช นางเอกมาถึงห้องพักแพทย์ก็รู้ว่าฐานยาไม่ได้เรียกหาเธอผอ.ติงเข้ามาบอกข่าวดีไปอยากทำเรื่องขอให้นางเอกเป็นแพทย์ประจำเรียบร้อยแล้วเพื่อนทุกคนดีใจกับเธอโจอีกับอี้หยวนเดินกระหนุ่งกระหนิ่งเข้ามาพอเห็นผอ.ติงโจอีก็รีบทำตัวเรียบร้อยก่อนออกไปผอ.ติงชวนโจอีไปกินข้าวที่บ้านโจอียิ้มหน้าบานขึ้นมาทันที ทนายเซียร้องให้เรียกนางเอกมาดูแลแทนแล้วบอกถ้าพระเอกจะจีบเธอก็ให้มาแข่งกันอย่างเปิดเผยแต่อีกไม่นานสัญญายืมตัวจะหมดนางเอกก็ต้องจากเป่ยหย่าไปอยู่ดี หลวนล่างขอให้ฐานย่าช่วยดูผู้ป่วยที่เข้ามาแผนกศัลยกรรมเมื่อเช้าซึ่งเป็นพ่อของเพื่อนเสร็จธุระแล้วก็ยืนมองเธอตาค้างแล้วพูดขึ้นมาว่าพักนี้สวยขึ้น นางเอกแวะมาหาทนายเซียพระเอกนอนหลับคอพับคออ่อนอยู่ข้างเตียงทนายเซียถามตกลงใครเฝ้าใครกันแน่นางเอกให้พระเอกไปนอนพักจู่ๆทนายเซียแซงทำเป็นปวดหัวพระเอกจัดการนวดให้นี่นวดหรือหยุมหัวกันแน่หัวหน้าหลิวเรียกพระเอกไปคุยธุระทนายเซียถามหากตนช่วยให้เธอคืนดีกับพระเอกจะขอบคุณยังไงเพราะตอนนี้มีคนกำลังหึงจนจะเป็นบ้าแล้ว หัวหน้าหลิวบอกข่าวดีว่านางเอกได้เป็นแพทย์ประจำที่นี่พระเอกดีใจแต่เก็บอาการอยู่เมื่อกลับไปที่ห้องพักแพทย์เพื่อนน้องชายนางเอกมาบอกว่าพาพ่อมาผ่าตัดที่นี่จึงอยากจะฝากให้พระเอกช่วยดูแลเป็นพิเศษแล้วจะพาไปกินข้าวแถมยังเอาผลิตภัณฑ์ของบริษัทมาให้พระเอกไม่รับและขอให้ออกไปเพราะห้องพักแพทย์ไม่อนุญาตให้คนนอกเข้ามา พระเอกบ่นกับพี่รองว่าทนายเสียแกล้งมารยาเรียกนางเอกไปดูแลตลอดพี่รองเห็นอาการน้องแบบนี้เขาเรียกว่าหึงชัดๆจึงถามว่าจะจีบนางเอกกลับมาอีกครั้งไหมพระเอกตอบใช่อย่างไวพี่รองรู้สึกแปลกใจที่คราวนี้ไม่เล่นตัวพระเอกบอกเดิมทีนางเอกก็เป็นเมียตนอยู่แล้วเจียนจือมารับนิ่งเสี่ยงกลับกวางโจวพระเอกกับนางเอกมาส่งเด็กน้อยพระเอกเตือนเจียนจือว่านิ่งเสี่ยงอยู่ในวัยกำลังซนให้ระวังอย่าไปชนอะไรเข้า เพื่อนหลวนล่างที่ให้ฐานย่าเช่าบ้านโทรมาเร่งรัดให้นำเงินที่เหลือมาวางให้ครบหลวนล่างโทรหาผู้กำกับเพื่อของานเพิ่มแต่ตอนนี้ยังไม่มีละครเปิดกล้องรุ่งเช้าจึงเตรียมอาหารมาเอาใจนางเอกบอกให้ช่วยดูแลเพื่อนพ่อถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้พระเอกเป็นคนผ่านางเอกบอกเคสนี้ไม่ยากไม่ต้องถึงมือพระเอกหรอก หมออายุรกรรมชื่ออ้ายเฟยมาเตือนให้ทนายเสียเลิกเล่นโทรศัพท์เพราะจะต้องปิดไฟนอนพักผ่อนแล้วทนายเสียไม่หยุดจึงริบมือถือใส่ลิ้นชักแล้วล็อกกุญแจ พระเอกเตรียมกาแฟกับเค้กจุดเทียนสร้างบรรยากาศโรแมนติกในห้องพักแพทย์เล่นเอาเพื่อนร่วมงานแปลกใจนึกว่าถูกผีเข้าทนายเสียฟ้องนางเอกว่าโดนอ้ายเฟยริบมือถือเป็นการยุ่มย่ามกับทรัพย์สินของตนจึงจะฟ้องร้องไม่ทันขาดคำอ้ายเฟยเดินเข้ามาถามจะให้เธอพากลับไปหรือจะกลับไปเองดีๆแพทย์ศัลยกรรมทุกคนเงียบเป็นเป่าสากไม่มีใครกล้ายุ่งทนายเสียไม่เห็นใครเข้าข้างจึงงอนตุ๊บป่องออกไปพระเอกกวักมือเรียกนางเอกแล้วแอบป้อนเค้กให้เธอกินนางเอกยิ้มหน้าบานสงสัยวันนี้พระอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตก หลังการผ่าตัดพ่อของหลวนล่างไม่สามารถยกแขนซ้ายขึ้นได้ลูกชายร้อนใจโทษว่าทั้งหมดมาจากการผ่าตัดที่ผิดพลาดพระเอกกับฐานย่าอธิบายนี่เป็นอาการปกติหลังผ่าหากพักฟื้นอีกสักพักก็จะดีขึ้นเองแต่ลูกชายก็ไม่ฟังจะร้องเรียนท่าเดียวไม่นานพระเอกถูกเรียกไปห้องผู้บริหารเพราะมีคนกล่าวหาว่ารับซองแดงทุกคนไม่เชื่อว่าเขาจะทำต้องมีใครสักคนใส่ร้ายเลิกงานนางเอกรอถามแต่เขาก็ปิดปากสนิทไม่ยอมบอกพระเอกมาปรึกษากับพี่รองเรื่องนี้เกี่ยวพันกับนางเอกเพราะหลวนล่างเป็นคนรับเงินนั้นไว้แต่ก็ไม่มีหลักฐานว่าพระเอกได้รับเงินนั้นกับตัวพระเอกไม่อยากให้พัวพันไปถึงนางเอกอย่างมากตนก็แค่ไปจากไปยาแต่ถ้านางเอกเข้ามาเกี่ยวจะหมดอนาคตทางการแพทย์แน่นอนอี้หยวนกับฐานย่าช่วยกันสืบแต่ก็ไม่มีใครรู้เพราะระหว่างสอบสวนต้องเก็บเป็นความลับหลวนล่างเล่าเรื่องทั้งหมดให้พระเอกฟังว่ารับเงินจากเพื่อนไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่และมีความจำเป็นต้องใช้เงินเพื่อไปจ่ายค่าเช่าห้องให้ฐานย่าพระเอกงงเป็นอะไรกันทำไมต้องเช่าห้องให้ถามไปถามมาจึงได้รู้ว่าหลวนล่างชอบเธอ แล้ว อี พี ที่ ยี่สิบแปด ก็จบลงติดตามเสียงกระซิบบอกว่ารัก อี พี ถัดไปในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ